กินด้วยได้ไหมนะคะ น่าจะเหมาะสมกับภาพที่คุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ยมาเขี่ยมือเพื่อจะขออาหารน้องโลมานะคะ ก็กินข้าวนะคะ กินข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็จะมีซี่โครงหมูทอดนะคะ คุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ยจะมีนิสัยแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคุณย่าปิ๊นปิ๊นกับน้องโลมาเนี่ยเขาโตมาด้วยกันนะคะ น้องโลมาเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี คุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ยอายุ สิบแปด ปีนะคะ ตอนที่รับคุณย่าปิ๊นปิ๊นมาเนี่ยน้องโลมาก็ยังเด็กอยู่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสนิทกันแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา ตัวนี้คือน้องเลมอนฟาร์มนะคะ เป็นลูกของแม่ฟิชโช แมวถูกทิ้งที่โรงพัก จะเห็นคุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ยเบียดเข้าไป <laughs> ผู้กองแอบถ่ายนะคะ ก็น้องโลมาก็ไม่รู้ตัว ก็มือเขี่ยน้องปิ๊นปิ๊น เขาก็จะอย่างเงี้ยด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ แล้วคุณย่าปิ๊นปิ๊นเนี่ย อ่า เขาก็อายุมากพอสมควรนะคะ แล้วก็จะ อ่า ค่อนข้างสนิทแล้วก็คุ้นเคยกับน้องโลมาแล้วนะคะ ที่โผล่หน้ามานั่นคือน้องอเจ้านะคะ ลูกของแม่สายรุ้งนะคะ แม่สายรุ้งเนี่ยเป็นแม่แมวที่ดุมากนะคะ ตอนที่ดักจับมาแรกๆเนี่ย สามปีผ่านไปเนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังไม่ยอมให้ผู้กองถูกเนื้อต้องเตือนต้องต้องตัวเนี่ยนะคะ ก็ อ่า ก็ถือว่าดีขึ้นมากแล้วนะคะ ในสามปีที่ผ่าน ผ่านมาเนี่ยนะคะ เอ่อ จะสังเกตจากเวลาที่ อ่า มีคุณหมอมาที่บ้านเนี่ยนะคะ เขาก็จะยอมให้จับตัวได้โดยง่าย ไม่ได้สร้างปัญหา ก็รู้สึกว่าสบายใจไปหน่อยเหมือนกัน เพราะว่าวันหนึ่งถ้าแม่สายรุ้งเนี่ยเกิดแก่แล้วเกิดจะต้องเจ็บป่วยเนี่ย อ่า เราจำเป็นจะต้อง อ่า พาแม่สายรุ้งไปหาคุณหมอก็คิดว่าง่ายแล้วนะคะ ตอนที่น้องเฟิร์นมาบ้านเนี่ยเห็นน้องเฟิร์นจับง่ายมากนะคะ แล้วนี่คือคู่แม่ลูกนะคะ แม่ขนมกับน้องอีหลาเนี่ยตอนที่ เอ่อ เป็นหัดแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลทั้งคู่เนี่ย แม่ขนมเข้าโรงพยาบาลไป สิบ วัน ส่วนน้องอีหลาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไป ยี่สิบสอง วันนะคะ แล้วก็ต่างคนเนี่ยก็ต่างถูกแยกตัวไปรักษา เพราะว่าอาการไม่เท่ากันนะคะ แต่พอ เอ่อ หายแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเนี่ย แม่ขนมเนี่ยกลับจำน้องอีหลาไม่ได้นะคะ ผู้กองก็พยายามจะให้เขาดมกันนะคะ วันละนิดละหน่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้กองก็มีความหวังว่าแม่ลูกเนี่ยเขาจะต้องจำกันได้นะคะ แล้วก็จะกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ น้องอีหลาเนี่ยก็ดูนิ่งๆนะคะ ผู้กองคิดว่าเขาน่าจะจำแม่เขาได้นะคะ แล้วก็ส่วนแม่ขนมเนี่ย อ่า ก็ยังขู่ลูกเป็นบางเวลา แล้วก็บางทีเนี่ยเขาก็แอบดมอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็หวังแหละนะคะว่าเดี๋ยวเขาดมไปเรื่อยๆเนี่ย ดมกลิ่นลูกน้อยของเขาไปเรื่อยๆ เขาน่าจะความทรงจำน่าจะกลับมา มาจำลูกได้นะคะ ก็หวังไว้นะคะ ก็สงสารทั้งคู่เลยนะคะ ก็ทำยังไงได้ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยรอดตายก็ถือว่าดีแล้วมาดูบ้านแมวดำบ้างนะคะ นี่คือพ่อปลาดุกนะคะ แก๊งแมวดำที่ช่วยเหลือมาจากจังหวัดระยองเนี่ย ตอนนี้น้องเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยก็ออกมาแอบมองเพื่อนกลุ่มในบ้านนะคะ แล้วว่าทำอะไรกันนะคะ แบบเนี้ยเหมือนจะอยากออกมาอยู่ด้วยหรือว่ามาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยผู้กองยัง ยังคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะออก เอาออกมาเจอกัน เพราะว่า อ่า ก็จะอยู่กันครบสามตัวนะคะ ตัวที่สี่คือน้องเจฟฟี่เนี่ยที่เข้าโรงพยาบาลไปเนี่ย เมื่อตอนสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอก็โทรมาเล่าอาการให้ฟังว่า อ่ากินข้าวได้ป้อนอาหารได้นะคะซึ่งผู้กองเนี่ยแปลกใจมากเลยทำไมโรงพยาบาลเก่งมากเลยน้องเจฟฟิน่าแล้วก็น้องทั้งสามตัวเนี่ยขู่แฟ่ๆแล้วถ้าเข้าใกล้เนี่ยน่าจะโดนกัดแน่ๆแต่ว่าคุณหมอสามารถทำได้สามารถป้อนยาได้สามารถป้อนอาหารกระป๋องได้หมดเป็นกระป๋องกระป๋องเลยนะคะทั้งมื้อเช้ามื้อเย็นเนี่ยซึ่งเอ่อรู้สึกตอนแรกเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยหนักใจมากว่าคุณหมอจะทำการรักษายังไงแมวดุขนาดนี้นะคะซึ่งตอนแรกวันแรกที่คุณหมอรับตัวไว้ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ เหมือนกันว่าจะทำยังไงดีกับการที่จะรักษาน้องเจฟฟี่นะคะแต่ณเวลาเนี้ยผู้กองสบายใจแล้วแล้วคุณหมอโทรเล่าอาการให้ผู้กองฟังทุกวันเนี่ยอาการ ค่อนค่อนข้างจะถือว่าดีทีเดียวนะคะและวันนี้ผู้กองก็ ถามคุณหมอไปคำหนึ่งว่ามีโอกาสที่จะเอากลับมารักษาที่บ้าน การรักษาที่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วผู้กองเนี่ยอยากให้เขากลับมาอยู่ในฝูงกับเพื่อนเพราะว่ากลัวเขาจะเครียดเวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าพอถ้าเอากลับมาบ้านเนี่ยผู้กองไม่สามารถป้อนยาไม่สามารถป้อนอาหารได้แน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าจะต้องจ้างผู้ช่วยคุณหมอมามาที่บ้านเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีกเอาเป็นว่าดูกันวันต่อวันแล้วกันนะคะณวันนี้คุณหมอสามารถควบคุมน้องเจฟฟี่ได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเรื่องป้อนยาเรื่องการรักษาทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ป้อนอาหารป้อนยาได้นี่ถือว่าดีมากแล้วและอาการของน้องก็ค่อนข้างดีไม่ได้แย่นะคะจากที่ฟังคุณหมอเล่ามานะคะก็ ขอให้คลายกังวลไปสำหรับน้องเจฟฟี่นะคะนั้นในบ้านแมวดำตอนนี้ก็เหลือน้องทั้งสามตัวแล้วผู้กองวันนี้ผู้กองไปหาซื้อผ้าม่านนะคะก็กะว่า อาจจะเป็นตัวผู้กองเองนี่แหละที่จะเข้าไปอาอาอาจจะซื้อเตียงซื้อที่นอนแล้วก็จะติดผ้าม่านเพราะว่าบ้านเนี่ยโล่งเกินไปเดี๋ยวเพื่อนบ้านมองเข้ามาถ้าผู้กองเข้าไปอยู่เนี่ยจะจะดูไม่ดีนะคะก็เลยเตรียมซื้อผ้าม่านไว้แล้วตัวผู้กองเองนี่แหละอาจจะเข้าไปลองนอนกับน้องๆดูสักคืนนึงนะคะว่าเช้าตื่นตื่นมาเนี่ยจะรอดปลอดภัยไหมนะคะก็มาดูความน่ารักของลูกน้อยอ่าลูกครึ่งนะคะพ่อสกอตติชนะคะบางท่านเนี่ยบอกว่าน้องก้านมะยมเนี่ยเป็นสกอตติชเฉยๆถ้าสกอตติชโฟเนี่ยหูจะพับนะคะเพราะว่าน้องก้านมะยมเนี่ยเดี๋ยวมีคลิปน้องก้านมะยมนะคะน้องก้านมะยมเนี่ยหูตั้งนะคะซึ่งผู้กองไม่มีความรู้เรื่องนี้จริงๆนะคะก็ในเรื่องแมวพันธุ์เนี่ยบางท่านบอกว่าเป็นแค่สกอตติชเฉยๆถ้าสกอตติชโฟหูเขาจะพับนะคะแล้วก็ก็ลองดูน้องก้านมะยมแล้วกันนะคะบางท่านก็บอกว่าเป็น British Shorthair อีกนะคะซึ่ง ผู้กองไม่สามารถสรุปได้เลยว่าเป็นพันธุ์ไหนกันแน่เอาว่าเป็นแมวพันธุ์นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อลูกสองไปเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องก้านมะยมนะคะแล้วลูกก็หน้าตาเหมือนพ่อทั้งสองตัวเลยนะคะแล้วก็สีเนี่ยได้สีส้มแม่ปิดจ๊อบมาเท่านั้นเองนะคะคุณแม่เนี่ยไม่ได้มียีนเด่นอะไรเลยนะคะมีแต่น้องก้านมะยมที่ลูกทั้งสองตัวได้ยีนเด่นของพ่อไปหมดนะคะส่วนตัวนี้น้องนำเงินนะคะแมวพันธุ์วิเชียรมาศนะคะหน้าตาก็จะแบบนี้นะคะส่วนตัวนี้น้องแม่มดนะคะที่เป็นโรคไตจริงๆแล้วผู้กองจะปล่อยเขาแล้วก็ กักบริเวณเขาบางเวลาเพื่อให้เขาเนี่ยได้กินอาหารโรคไตของเขานะคะสำหรับน้องแม่มดน้องกิกิเมื่อกี้นอนอยู่คู่กันน้องแม่มดกับน้องกิกิเนี่ยเป็นแม่ลูกกันนะคะทั้งแม่ทั้งลูกก็สบายดีในบ้านผู้กองเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามีมีแม่แมวลูกแมวที่เป็นคลอกเนี่ยอยู่ด้วยกันหลายคลอกทีเดียวนะคะนี่คือน้องหมูสามชั้นนะคะเพราะว่าในความคิดของผู้กองเนี่ยจริงๆแล้วเวลาที่รับน้องแมวมาเนี่ยอยากให้เขาอยู่ด้วยกันทั้งทั้งครอบครัวนะคะก็เลยทำให้บ้านผู้กองเนี่ยเลยมีแมวเยอะทีเดียวเพราะว่าไอ้ความที่ตัวเองเนี่ยเป็นห่วงความรู้สึกเป็นห่วงจิตใจของน้องแมวเหล่านั้นน่ะถ้าเราพากลูกพากแม่พากพี่พากน้องจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยค่อนข้างจะคิดเยอะแล้วก็คิดละเอียดลึกซึ้งในเรื่องนี้นะคะก็เลยทำให้เลี้ยงกันไปยกคลอกเลยแล้วกันนะคะแล้วก็รวมถึงคุณพ่อก้านมะยมกับคุณแม่ปิดจ็อบด้วยตอนนี้น้องก้านมะยมเนี่ยอาการหวัดเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเดี๋ยววันหนึ่งถ้าหายขาดหายสนิทเนี่ยจะพาไปเจอลูกและภรรยาของน้องก้านมะยมนะคะจะได้อยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวเสียทีนะคะนี่ก็คือน้องปาร์ตี้เมื่อกี้นะคะแล้วก็นี่คือแม่สายรุ้งแม่ของน้องอเจ้าแม่ของน้องพี่หมื่นน้องพี่เรืองซึ่งเติบโตอยู่ในบ้านเนี่ยสามขวบกว่าแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามเลยนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้สำหรับน้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวยินดีรับหมดเลยนะคะหรือว่าท่านใดจะส่งอาหารให้สำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยผู้กองก็ได้เอาอาหารเนี่ยนำอาหารที่พี่น้องส่งกันมาความช่วยเหลือทุกอย่างที่ส่งมาส่งเข้าไปถึงปากน้องๆกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไว้ติดตามดูคลิปพรุ่งนี้นะคะจะเห็นว่ามีน้องหมาเนี่ยเกิดขึ้นใหม่มากมายเราทำหมันผู้กองทำหมันไปเจ็ดสิบเอ็ดตัวเนี่ยไม่สามารถสู้กับน้องๆได้เลยนะคะเพราะว่ามีน้องๆเกิดใหม่มาอยู่เรื่อยเลยนะคะขอบคุณทุกความคิดเห็นทุกการติดตามเลยนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ